สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า
สวัสดีจ้า
<laughs> นักเรียนของเรากำลังจะไปโรงเรียน เช้านี้ก็ มาอัปเดตเรื่องขาบ่าวเคนน้ำแร่วันนี้ กับส่งน้องดาไปโรงเรียนยามเช้าโอ้ยท้องฟ้าสดใส
ฮ้อนพร้อม
<laughs> ท้องฟ้าสดใสก็เป็นตาฮ้อนนะแต่มือพูดนะฝนตกเนาะน้องดาเนาะ
นี่
ข้าวเฮาก็
หายไปเลย
อันนี้ <laughs> แบนหมดเลย หายหมดเลยฝั่งนั้นก็แม่นหมดครับ ลมฝนตกมือแหละ ลมเด้แต่ว่า แม่นหมดเลย มื้อนี้วันอย่างไรวัน
อืมพฤหัส
พฤหัส
ตอนแรงมีตลาด
อะไรมีตลาดนัด ไปเดินตลาดหาอะไรกินบะ ยามเย็นนี่ ส่งน้องดาไปโรงเรียนแล้วก็ อัปเดตเรื่องขาบ่าวเคน เป็นอะไรแน่ ดีขึ้นหรือยัง เอ มาอัปเดตขาดีขึ้นแล้วครับยุบมาแล้วยุบมาแล้วแต่ก็ยังมีคัดนิดๆหน่อยๆ ต้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหายไวๆเด้อนะ อย่างน้อยนึงเนาะยังบ่หลายปานใดแต่ก็บ่เจ็บมากครับ ก็พยายามบ่ค่อยเดินแล้วก็นั่นแหละ เนาะให้ อ่าน้ำอุ่นประคบนี่ก็ยังมีบวมนิดๆตรงนี้ ข้างๆหัวเข่า
เป็นก้อน
เป็นก้อนเนี่ย เป็นกระดันเนี่ย <laughs> แต่เหลือน้อยเดียวแล้วใกล้เบิดแล้ว ขึ้นแล้วใกล้หายแล้ว บรรยากาศบ้านเฮาก็แดดขนาดมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะก็ยัง ยังให้แข็งแรงกว่านี้สักหน่อยก่อนค่อยพาเลาะใกล้ดีขึ้นแล้วแหละ แดดก็ ฮ้อนคัก ยังบ่หนาวอยู่เนาะมีหนาวบ่กี่มื้อนึง มีน้ำหมอกมีหนาวได้มื้อสองมื้อนี่แหละ แล้วก็กลับมาร้อนคือเก่า
ฮ้อน
ปีนี้ที่ไหลเรือไฟเลยยังบ่หนาวอยู่ ปีที่แล้วเราใส่เสื้อกันหนาวแล้วได้นี่ตอนเช้านี่เนาะ
แม่น
หนาวเลย น้ำหมอกลง ปีนี้อยากช้าเพิ่นว่า หนาวมาช้า
มันสิหนาวนานแน่
ไม่รู้ต้องรอลุ้นแต่ละปีเรา บอกอะไรไม่ได้เลย <laughs> เราต้องรอลุ้น <laughs> รอลุ้นไปเรื่อยๆแต่ละวันส่องบ่เห็นเนาะอนาคต แมวน้อยก็ฮ้องเงี้ยวง้าวเงี้ยวง้าวกันอยู่ จักหน่อยรถน้องดาก็มาเพราะว่าน้องดาขึ้นรถรับส่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ขึ้นรถรับส่งยามเช้า ไปกับรถรับส่ง กับบ่ไกลเนาะ บ่ไกลโรงเรียนแต่มีรถรับส่งก็สบายแน่ ไม่ได้ต้องเที่ยวรับเที่ยวส่ง <laughs> เวลาทำอย่างอื่น แล้วก็อัปเดตเรื่อง สาวติ๊กมามื้อใด คงเร็วๆนี่แหละครับ ใกล้มาแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำท่าเห็ดออกเนาะอาจจะได้เก็บเห็ด ซะก่อนเก็บเห็ดรัวๆให้น้องได้เบิ่งซะก่อนให้สะใจซะก่อน <laughs> โอเคก็น้องดาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้น้องดาไปโรงเรียนเนาะเมื่อกี้ก็เจ็บขาก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังก็สิมีอัปเดตรอบๆบ้านอัปเดตขาเจ้าของแค่นั้นครับ ใกล้เลยแหละเดี๋ยวสาวติ๊กก็มาก็จะพาได้เลาะอีกแหละ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ได้แต่ขึ้นฮอดไปก่อน <laughs> ขึ้นฮอดผู้อยู่ไกล <laughs> เอานะครับเนาะคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับมา มาแจ้งพี่น้องว่าขาบ่าวเคนดีขึ้นเยอะแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเด้อครับไม่ต้องเป็นห่วง ใกล้ใกล้หายแล้วใกล้ชีออกมา เลาะแล่นได้คือเก่าแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า